สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีมีนทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในด้านความรักนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เรามาลุ้นไปพร้อมกันเลย จะเป็นอย่างไร จะรุ่งหรือว่าจะร่วง อือหือ ความรักมีคู่แข่งนะคะ คนที่จะไปจีบใครชอบใครตอนนี้ เหน็ดเหนื่อยนิดนึง คู่แข่งเยอะมาก คนโสดรอต่อไป คนมีคู่นะคะ ก็ยังรักกันหวานชื่นนิดนึง มีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะคะ ไม่ถึงกับว่าเลิกกัน อาจจะมีเกณฑ์ได้ไกลกันบ้างนิดนึงนะคะ เป็นภาวะที่ไม่ค่อยถูกใจนะคะ กับคนในครอบครัว ระหองระแหงกันบ้าง มีไกลกันนิดนึง แต่ไม่ถึงกับว่าเลิกกันอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า คนที่ทะเลาะกันก็มีโอกาสกลับมาพูดคุยกันนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์ด้านความรัก ขอให้เจอความรักที่สุขสดใสนะคะ สวัสดีค่ะ